สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการหาเงิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือนด้วย Affiliate Marketing นะครับ มีวิธีทำยังไงบ้าง ใครสนใจนะครับ ติดตามดูวิดีโอนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ ผมเซียนเป็ดครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับ เทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมนะครับ ช่วยกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เทคนิคการหาเงิน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์นะครับแฟนเพจของผม แล้วก็เข้าไปที่ Facebook Group เซียนเป็ดของผมกันได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ ที่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็คือเดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยผมทำ Affiliate กับเจ้าหนึ่งนะครับ ได้รายได้เนี่ยแสนกว่าบาทนะครับ ก็คือผมจะมาบอกวิธีทำนะครับว่าผมทำยังไงไปบ้างนะครับ แล้วถึงได้ยอดนี้เข้ามานะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า Affiliate เนี่ยคืออะไรนะครับ Affiliate เนี่ยก็คือการที่เราไปขายสินค้าของคนอื่นนะครับ โดยการแนะนำนะครับ บอกต่อ สมมุติเราไปบอกต่อเพื่อนๆเราอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราบอกว่าเออสินค้าตัวนี้ดีนะ แล้วก็ให้เขาคลิกลิงก์ Affiliate ของเรานะครับ และถ้ามันมีการซื้อขายเกิดขึ้น หรือว่าเป็นการกรอกฟอร์ม หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เจ้าของสินค้าเขากำหนดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นคอมมิชชั่นนะครับ คอมมิชชั่นจะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้านั้นๆนั่นเองนะครับส่วนสินค้าที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าที่เป็น Digital Product นะครับ เป็นคอร์สออนไลน์นะครับ ที่ชื่อว่า One unnel Challenge นะครับ ของ Funnelbang dot com ผมก็ไปช่วยเขาโปรโมทสินค้า เนื่องจากว่าผมเนี่ยไปเรียนนะครับ ไปเรียนคอร์สอันนี้มา แล้วก็เขาเป็นคอร์สสอนเรื่องของ mindset กลยุทธ์การตลาดออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคใหม่ๆที่ผมไม่เคยเรียนรู้มาก่อน แล้วผมชื่นชอบนะครับ เอาไปเรียนนะครับ ไปเรียนเสร็จแล้วมาลงมือทำนะครับ ปรากฏว่ามันได้ผลจริงๆตามที่เขาสอนนะครับ ทำให้ผมรู้สึกดีกับสินค้าตัวนี้มากนะครับ และเขาก็ให้โอกาสผมเนี่ยในการช่วยเขาโปรโมท Affiliate ของเขาด้วยนะครับ โดยได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นค่าตอบแทนนะครับ วิธีการโปรโมทของผมเนี่ยนะครับ ผมก็เหมือนกับว่าไปใช้อะไรมาที่มันดีแล้วถูกไหมครับ พอมันดีเนี่ยผมก็เลยไปบอกต่อคนอื่นนะครับ ไปบอกต่อที่ไหนบ้างนะครับ ช่องทางแรกที่ผมจะบอกต่อเลยเนี่ยก็คือใน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Facebook ส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ ก็มีเพื่อนอยู่ไม่เยอะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนเนี่ยนะครับ ผมก็ไปโพสต์นะครับ เรื่องราวที่ผมได้ไปพบเจอมานะครับ ว่าเออผมไปเรียนคอร์สนี้มาเนี่ยมันดียังไงนะครับ พอมันดีเนี่ยนะครับ ผมก็บอกต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยคนที่เป็นเพื่อนที่อยู่ใน Facebook Profile ของผมเนี่ยนะครับ เขาก็เห็นนะครับ พอเขาเห็นเนี่ยเขาก็สนใจนะครับ แล้วเขาก็ลองคลิกสมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับแล้วมันก็เกิดเป็นรายได้ขึ้นมานะครับ มันก็คือการบอกต่อเนี่ยนะครับ บอกต่อว่ามันดีนะนะครับ เพียงแต่ว่า เราเปลี่ยนจากการแค่บอกต่อเฉยๆนะครับว่ามันดีแล้วให้เขาไปหาซื้อมาเองเนี่ยนะครับเป็นการที่ผมบอกไปแล้วว่ามันดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมให้เขาสมัครผ่านลิงก์ผมขั้นตอนมันง่ายๆแค่นี้เองครับคือบางคนคิดว่าการทำ Affiliate เนี่ยนะต้องซับซ้อนนะครับคือมันก็มีตั้งแต่ยากกลางแล้วก็ง่ายนะครับใครที่เก่งระดับไหนเนี่ยก็เริ่มทำจากตรงนั้นก่อนนะครับคอนเซ็ปต์มันมีง่ายๆแค่นี้เองก็คือบอกต่อสิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งที่เราใช้แล้วดีเนี่ยเราไปบอกต่อคนอื่นนะครับขั้นตอนมันมีแค่นี้เองนะครับพอไปบอกต่อเรื่องของใน Facebook เสร็จแล้วเนี่ยครับผมก็เอาไปโพสต์นะครับในกลุ่มนะครับใน Facebook กลุ่มของผมนะครับเนี่ยใน Facebook กลุ่มที่ผมได้สร้างเอาไว้นะครับใครที่ไม่มี Facebook กลุ่มเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับก็ไปโพสต์ในกลุ่มอื่นๆนะครับอย่างเช่นเราชอบเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ไปบอกเล่านะครับไปบอกต่อเรื่องราวว่าเออเราซื้อมาเราซื้อมาใช้แล้วนะมันดีนะครับเราซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้มาแล้วก็เราก็ไปรีวิวนะครับว่าเออมันใช้แล้วมันดีนะอะไรอย่างนี้นะเออถ้าสนใจเนี่ยเราไปซื้อที่ร้านนี้มานะไปดูสินะครับแล้วลิงก์ที่ไปร้านนั้นเนี่ยก็เป็นลิงก์ของเราหรือว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ยก็คือให้เขา add เข้ามาเป็นเพื่อนเราแล้วเราก็ขายนะครับบอกต่อใน inbox เราในหน้าโปรไฟล์เรานะครับทำยังไงก็ได้นะครับเพราะว่ามันคือการบอกต่อเนี่ยมันก็แค่นี้เองนะครับอันที่สามเนี่ยผมก็ไปโพสต์นะครับไปโพสต์วิดีโอใน Facebook Fanpage ของผมเองนะครับผมก็สร้างเพจขึ้นมานะครับแล้วก็บอกต่อนะครับทำวิดีโอนะครับหรือว่าเขียนเป็นโพสต์นะครับเขียนเป็นข้อความบทความขึ้นมานะครับบอกเล่าเรื่องราวสิ่งที่ผมได้ไปเจอมานะครับแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงผมและผลลัพธ์คอนเซ็ปต์มันก็มีแค่นี้เองครับว่าเออใช้แล้วมันดีนะก่อนใช้เนี่ยเราประสบปัญหาอะไรอยู่แล้วพอหลังใช้ผลลัพธ์มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับเราก็โชว์ให้เขาดูบางทีเนี่ยนะครับคนเราจะเชื่อรีวิวคนกันเองมากกว่าที่จะแบบดาราหรือว่าพวกศิลปินเนี่ยมารีวิวสินค้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเชื่อกันแล้วนะครับเขาเชื่อปากต่อปากกันงี้มากกว่านะครับซึ่งปากต่อปากเนี่ยก็คือการทำ Affiliate นั่นเองนะครับก็เราส่งลิงก์ให้เขาอ้าวนี่ดีนะนะเราก็ไปลองไปคลิกดูนะลิงก์ Affiliate อยู่นี่นะเนี่ยประมาณนี้นะครับหรือว่าเราเป็นคนที่ชอบแบบชอบดีลชอบโปรคูปองอะไรก็ตามที่มันแบบโอ้มีดีลจำกัดเวลามานะต้องรีบไปจัดต้องรีบไปจัดนะแล้วเราก็ส่งลิงก์ให้เขานะครับเพราะเขาก็อยากจะรู้ด้วยว่าโอ้คูปองมันมีจำกัดนะต้องรีบไปใช้เนี่ยครับเขาก็คลิกผ่านลิงก์เรานะครับมันก็ง่ายๆแบบนี้นะครับอีกช่องทางนึงที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ YouTube นะครับใครที่ทำ YouTube ไม่เป็นเนี่ยผมว่าต้องเริ่มทำได้แล้วนะครับเรื่องของทำวิดีโอ TikTok YouTube นะครับในแฟนเพจพวกนี้นะครับก็ต้องฝึกเริ่มทำกันได้แล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนก็นิยมดูวิดีโอมากกว่านะครับขนาดอ่านหนังสือคนยังไม่อยากจะอ่านเลยเขายังใช้เป็น audio book กันเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเป็นเราทำสื่อเป็นเนี่ยนะครับเราก็จะได้เปรียบนะครับเนี่ยผมก็ใช้ช่องทางพวกนี้ในการที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายของผมนะครับทั้งหมดนี้ก็ง่ายๆแค่นี้เองครับจำคอนเซปต์อันนี้เอาไว้นะครับก็คือเราไปใช้สินค้าอะไรที่มันดีนะครับเราก็แค่บอกต่อคนอื่นนะครับโดยการส่งลิงก์เราไปให้แค่นี้เองนะครับเราใช้อะไรอยู่เราใช้สินค้าหรือว่าบริการอะไรอยู่นะครับเราไปดูซิว่ามันมี Affiliate ไหมนะครับถ้ามันมีนะครับเราก็ใช้ตรงนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือเรา จะได้ไม่เสียเปล่านะครับ ทีนี้นะครับใครที่อยากจะเริ่มทำบ้างเนี่ยจะเริ่มทำยังไงดีนะครับ ผมก็ list เอามานะครับเป็น หก ข้อนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือการทำ Affiliate เนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับ เราชอบอะไรนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ชอบท่องเที่ยวนะครับ ชอบอ่านหนังสือ ชอบดูหนัง ชอบอะไร เลือกมาสักหนึ่งเรื่องนะครับ อย่างผมเนี่ยชอบการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมก็จะชื่นชอบเกี่ยวกับการที่ใช้โปรแกรมนะครับ Spy Tool ทั้งหลายนะครับ คอร์สออนไลน์ต่างๆเนี่ยผมก็ชอบซื้อหนังสือนะครับ ก็คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับหาเงินออนไลน์เนี่ยคือสิ่งที่ผมชื่นชอบ ดังนั้นเนี่ยผมก็ไปดูว่าไอ้สินค้าหรือว่าบริการที่ผมใช้อยู่เนี่ยเขามี Affiliate ไหมนะครับ ผมก็จะได้เริ่มจากตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆมีความชอบอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็เริ่มจากตรงนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วไปดูว่าเออ มันมี Affiliate ให้เราช่วยโปรโมทไหมนะครับ อย่างเราชอบอ่านหนังสือเนี่ยเราก็รีวิวหนังสือ เราชอบไปเที่ยวเราก็รีวิวโรงแรม เราชอบกินเราก็อาจจะมีคูปองอะไรก็ได้นะครับ ลองค้นออกมาดู แล้วไปดูว่ามันมี Affiliate ไหมข้อที่สองนะครับ บริษัท Affiliate ที่เราจะไปติดต่อไปขอเขาโปรโมทเนี่ยนะครับ มีความน่าเชื่อถือไหมนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปช่วยเขาโปรโมทเนี่ยแล้วอยู่ๆเขาปิดหนีไปอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนที่เราได้ยินกันช่วงเนี้ยว่ามันมีพวกพวกบริษัทที่เป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ แล้วก็ทำตัวเหมือนเป็น Affiliate อะไรเงี้ยนะครับ ให้เราช่วยโปรโมทนะครับ แล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ย แบบนี้เนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกัน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือนะครับ เราก็ดูว่าเขาเปิดมานานหรือยังนะครับ หรือว่าเราก็ไปลองไปคุยกับเจ้าของก็ดูนะ ไปติดต่อคุยกับเขาดู ดูรีวิวใน Google ในพันทิปว่ามันมีรีวิวแย่ๆไหมนะครับ พอเรามั่นใจเนี่ยนะครับ เราก็จะได้โปรโมทได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าทำฟรีนะครับทำไปแล้วบริษัทปิดหนีอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือไม่ผิดศีลธรรมนะครับ ผมเนี่ยเคยมีเพื่อนนะครับเป็นชาวต่างชาติเขาก็เป็นเจ้าของ Affiliate Network นะครับ Network ก็คือเขาเป็นคนกลางนะครับระหว่างเจ้าของสินค้ากับพวกเป็น Publisher ก็คือตัวพวกคนที่ช่วยโปรโมทแบบผมเนี่ยนะครับผมก็รู้จักเขานะครับเขาเป็นเจ้าของ Network แล้วก็เขาก็แนะนำมาว่าตัวนี้มันทำเงินดีมากเลยนะก็คือเป็นแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับพอดีเขาก็มี template เขามี landing page เขามี keyword เขามีพวก banner กราฟิกเนี่ยพร้อมเลยนะครับผมแค่จับไปวางแล้วก็ run traffic เข้าไปนะครับไปซื้อโฆษณาพร้อมเลยนะครับก็คือทำเงินดีมากนะแต่ว่านะครับผมก็ชั่งใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะการพนันนี่มันมันดีหรือเปล่าเนาะมันคือเราได้ตังค์เยอะก็จริงแต่ว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยนะครับมันดีไหมนะผมก็ชั่งน้ำหนักสองอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็ขัดกับในใจนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเออถ้าเราไปทำแล้วมันทำให้คนอื่นนะครับสูญเสียเงินนะครับมันก็คงไม่ดีแน่นอนงั้นก็ไม่ทำดีกว่าถ้าใครเคยดูข่าวอะไรพวกนี้นะครับก็คือมันทำให้คนหมดเนื้อหมดตัวถึงกับมีปัญหานะครอบครัวสังคมอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะทำดีกว่านะครับในบ้านเราก่อนเดี๋ยวนี้ก็แพร่หลายกันเยอะนะครับซึ่งก็มีคนมาแนะนำนะครับเยอะมากว่าให้ผมเนี่ยไปทำ Affiliate กับพวกนี้นะครับซึ่งค่าคอมเนี่ยโหคนไทยเนี่ยได้กันหลักล้านนะครับเยอะแยะนะครับเงินเนี่ยมันก็ดึงดูดใจพอสมควรนะครับแต่ก็มาติดขัดอยู่ในใจนะว่าเอ้ยทำแล้วเนี่ยมันไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่านะครับไปทำให้คนอื่นเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวหรือเปล่านะครับถ้าเราทำแบบนี้เราได้เงินมาเรามีความสุขไหมนะครับถ้ามันไม่มีความสุขเนี่ยก็อย่าทำดีกว่าสรุปเลยนะครับใครที่ดูช่องผมนะครับผมก็แนะนำเลยว่า ดูว่าสินค้าที่เราจะไปทำเนี่ยมันผิดศีลธรรมหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดศีลธรรมอย่าไปทำเลยครับ เพราะว่าเราได้เงินมานะครับสุขกายแต่มันไม่สบายใจเนี่ยนะครับทำยังไงก็ไม่มีความสุขนะครับ อันที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการโอนเงิน โอนเงินแน่นอนใช่ไหมนะครับ ถ้าเราไป run โฆษณาที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีแบบจ่ายรายวันรายอาทิตย์รายเดือนนะครับ มีเยอะเลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยนะครับ อย่าง Access Trade เนี่ยนะครับ จ่ายเงินนานมากนะครับ คือถ้าใช้แบบ run โฆษณาไปเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ทันกินแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ เอส อี โอ ช่วยเนี่ยอาจจะไม่คิดอะไรมากนะครับ เรื่องการจ่ายเงินเนี่ยก็เลยสำคัญมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปดูด้วยว่าเออเขาจ่ายเงินเป็นไง ถ้าเขาจ่ายเงินตรงโอเคเนี่ยนะครับ มันก็โอเค แต่ถ้าเขามาจ่ายเงินถามอะไรไปก็ไม่ตอบนะครับ ไม่จ่ายเงินเลยแบบนี้นะครับ ติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้นะ ถามอะไรก็ไม่ตอบเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะชักดาบเรานะครับ ก็แนะนำว่าอย่าไปทำเลย มี network ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็คือชักดาบนะครับคนไทยไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าไม่ยอมจ่ายนะครับ เหมือนบางทีเนี่ยเขาก็เล่นแง่เหมือนกันอย่าง อเมซอน ดอท คอม เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนคนไทยไปทำผิดกฎกันเยอะนะครับ เงินหายกันไปหลายล้านเลยนะครับ ก็บางทีเนี่ยก็ต้องดูอย่างนึงก็คือบริษัทที่เราไปทำเนี่ยจ่ายเงินจริงหรือเปล่า จ่ายตรงไหมนะครับกับอีกอย่างนึงก็คือเราอ่ะก็ต้องดูด้วยว่าเงื่อนไขของแคมเปญหรือว่าสินค้านั้นน่ะเงื่อนไขการจ่ายเงินเป็นยังไงนะครับ บางทีเขาเงื่อนไขการจ่ายเงินเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าวันอย่างเงี้ยนะครับ เราหมุนเงินทันไหมนะครับ หรือว่าเขามีกฎนโยบายอะไรที่เขาห้ามทำนะครับ อย่างเช่น ห้ามใช้ชื่อแบรนด์เข้าไป bid เป็น keyword เนี่ยเราก็ห้ามทำนะครับ เพราะว่าเราทำแล้วเนี่ยถึงแม้เราจะได้เงินสุดท้ายเนี่ยเราผิดกฎเขานะครับเขาก็มาแบนเราเขาก็จะไม่จ่ายเงินเรา เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เขาห้ามนะครับ เราทำผิดกฎเองเราก็ต้องยอมรับบางทีก็ไม่ได้เป็นเรื่องของบริษัทที่เขาทำ Affiliate ด้วยนะครับห้านะครับก็คือสินค้าเนี่ยคุณภาพดีนะครับ ในเมืองไทยนะครับมีก็มี Affiliate อยู่เจ้าหนึ่งนะครับผมไม่ขอบอกชื่อนะครับเขาขายยาเป็นครีมอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับมีคนไทยเนี่ยทำค่าคอมมิชชั่นเดือนนึงเนี่ยสามารถซื้อซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะครับขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะไปทำกับเขาด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูสินค้าเขานะครับแล้วก็ไปดูรีวิว ปรากฏว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสินค้าที่ telesale นะครับแล้วก็สินค้าที่ห่วยแตกมาก เพราะว่ามีคนรีวิวเยอะมากว่าสินค้าเนี่ยมันไม่ตรงตามที่เขาโฆษณาไว้ แล้วก็เรื่องของการคืนเงินอะไรพวกนี้เนี่ยติดต่อยากมากนะครับ คือง่ายๆก็คือเป็นการขายที่แบบว่าตีหัวเข้าบ้านนะครับ ทีนี้เนี่ยสินค้ามันไม่ดีเนี่ยเราไปโปรโมทเนี่ยนะครับเหมือนเราเนี่ยไปช่วยคนขายยาพิษอะครับแล้วคนที่เอายาพิษไปเนี่ยเขาก็เอาไปใช้แล้วมันก็เจ็บปวดใช่ไหมครับเราได้ตังค์ก็จริง มันคล้ายๆกับเรื่องของศีลธรรมนะครับ สินค้าไม่ดีเราไปขายคนอื่นเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ดีแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ดูด้วยนะครับว่าไอ้สินค้าที่เราจะไปทำเนี่ยดูรีวิวดูลองสั่งมาเองก็ได้นะครับว่าเออสินค้ามันดีไหมถ้ามันไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ขายนะครับ แต่ว่าถ้าสินค้ามันดีเนี่ยเออเราพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าสินค้ามันดีนะครับ เหมือนที่ผมบอกไว้ตอนแรกเนี่ยว่าคอร์ส One unnel Challenge เนี่ยผมไปเรียนมาแล้วมันดีนะครับ มันสร้างผลลัพธ์ให้ผมได้จริงๆเนี่ยผมก็พร้อมที่จะโปรโมทผมพูดได้อย่างไม่อายเลยว่ามันสร้างรายได้ให้ผมนะครับ ผมก็เต็มใจที่จะโปรโมทนะครับหกก็คือนะครับค่าคอมมิชชั่นสูงนะครับทำทั้งทีนะครับเหนื่อยทั้งทีเนี่ยทำให้มันได้ตังค์เยอะๆแล้วก็อยู่ไปยาวๆ นี่ก็คือคอนเซ็ปต์ของผมนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะครับหา Offer แคมเปญที่มันได้ค่าคอมมิชชั่นสูงๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับในระยะยาว One Funnel Challenge เนี่ยนะครับให้ค่าคอมสูงมาก ใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปสมัครแล้วก็ลองทำเงื่อนไขให้ผ่านนะครับ One Funnel Challenge เนี่ยเราต้องเข้าไปเรียนกับเขาเสร็จ แล้วก็ผ่าน Challenge นะครับ Challenge ก็คือการที่เรามีภารกิจให้เราทำนะครับ แล้วเราทำผ่านภารกิจเขาได้เนี่ยเราก็จะได้เข้าไปสู่การเป็น Super Affiliate นะช่วยเขาโปรโมทคอร์สนะครับ พอได้ค่าคอมมิชชั่นสูงๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่เหนื่อยนะครับ เราก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย เหมือนเราทำแทบตายเนี่ยได้ค่าคอมแบบ ห้าสิบ บาทอย่างเงี้ยนะครับกับอีกแบบนึงเราทำแทบตายได้ค่าคอมนะครับ สามพัน เนี่ยหายเหนื่อยนะครับ ความรู้สึกมันต่างกันเยอะนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับค่าคอมมิชชั่นสูงนะครับ มันก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกตินะครับ เรื่องของการทำคอนเทนต์ การทำวิดีโอ การทำภาพอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ต้องพยายามมากกว่า มันไม่ใช่แค่การเอาลิงก์เนี่ยไปเล่บอกชาวบ้านเขาทำแบบนี้มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ยั่งยืน ซึ่ง หก ข้อเนี่ยก็จะเป็น guideline นะครับ เป็นแผนที่นะครับว่า เออ ถ้าจะเริ่มต้นทำ Affiliate วันนี้เนี่ย ลองดู หก ข้อนี้ที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ส่วนวิธีการโปรโมทเนี่ยนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ เราก็ใช้ Facebook Profile ของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งมีเพื่อนได้ ห้าพัน คนเนี่ยนะครับ เอาไปโปรโมทเลยนะครับ ซึ่งการที่เราใช้ Facebook ให้เกิดประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็คือเราใช้มันทำธุรกิจดีกว่านะครับ ลองดูตัวเองว่าวันนี้เราใช้ Facebook เนี่ยเสียเวลาไปเปล่าๆ ในการไปรับรู้เรื่องราวแย่ๆของคนอื่น เรื่องราวที่ไม่เป็นประโยชน์กับเราหรือเปล่า ถ้าเป็นแล้วมันไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขหรือว่าเรารวยขึ้น เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย เราควรจะหยุดใช้งาน Facebook หรือว่าโซเชียลต่างๆ เปลี่ยนให้มันมาทำงานให้เรานะครับ ก็ใช้ Facebook เนี่ยขายของ เพื่อนเก่าๆ มีอยู่ แล้วทำไง แล้วก็ใช้ Facebook Profile อันอื่น อย่างผมเนี่ยมี Facebook Profile ทั้งห้าอันนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในหลายกรณีนะครับ ใช้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ให้มันทำเงินให้เรานะครับ การขายของใน Facebook Profile เนี่ย มันไม่ใช่การที่เอาลิงก์ไปแปะ เป็นลิงก์ไปแปะเฉยๆนะครับ แต่มันคือการขายแบบไม่ขาย ขายแบบไม่ขายก็คือเราก็โพสต์เป็นเรื่องราวปกตินี่แหละ แต่เราแอบเนียนๆนะครับ แอบเนียนๆโดยที่ให้คนที่มาอ่านเนี่ยไม่รู้ตัว แล้วทำไมเขาถึงจะต้องมาอ่านด้วยนะครับ ก็เพราะว่าเขามีปัญหาแบบเดียวกับเรา เขามีความต้องการแบบเดียวกับเรา นั่นก็คือวิธีการที่เขียนยังไงให้ขายเหมือนไม่ขายนั่นเองนะครับ ช่องทางที่สองเนี่ยก็คือแฟนเพจ แฟนเพจเนี่ยสร้างมาเถอะนะครับ มันสร้างฟรีอยู่แล้ว แล้วก็สร้างเป็นเพจขึ้นมานะครับ สร้างแบรนด์ตัวตนหรือว่าสร้าง niche นะครับ niche ก็คือเรื่องเฉพาะทางที่เราชอบ เราชอบท่องเที่ยว เราชอบกิน เราชอบอ่านหนังสือเนี่ยทำมาเลยนะครับ แล้วเราก็โพสต์ข้อความลงไปนะครับ โพสต์วิดีโอลงไปนะครับ ทำทำไปเถอะนะครับ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คนเนี่ยก็จะค่อยตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ การมีแฟนเพจเนี่ยก็ต้องมีควบคู่ด้วยกันกับ Facebook Group นะครับ Facebook Group เนี่ยมันจะมาคู่กันกับแฟนเพจนะครับ เพราะว่าแฟนเพจเนี่ยการเข้าถึงมันน้อย เขาเอาไว้ยิงโฆษณานะครับ แต่ Facebook Group เนี่ยการเข้าถึงมันสูงกว่านะครับ สูงกว่าแต่ว่าในอนาคตเนี่ย Facebook Group เนี่ย Facebook เขาก็จะค่อยๆทยอยลด reach นะครับ การเข้าถึงเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มันยังทำได้อยู่นะครับ หรือว่าใครที่ไม่มี Facebook Group ของตัวเองเนี่ย ก็ไป Facebook Group ที่กลุ่มเป้าหมายของสินค้าของเราเนี่ยอยู่ก็ได้นะครับ ไปตามกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วเราก็ไป แชร์เรื่องราวดีๆนะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดเลยเนี่ยก็ให้คนที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะมา add เป็นเพื่อนเรา เสร็จแล้วเราก็จะได้ใช้ Facebook Profile เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ หาเงินกับคน ห้าพัน คนให้ได้นะครับ ช่องทางสุดท้ายเนี่ยก็คือ YouTube นะครับ การทำวิดีโอเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะครับ YouTube เนี่ยก็เป็นช่องทางที่คนเนี่ยชอบไปเสพสื่อกัน ทุกวันนี้คนไม่ดูทีวีแล้วนะครับ อยากรู้อะไรก็เปิด YouTube ดูนะครับ บางคนติดปัญหานะครับ เอ๊ะสินค้าตัวนี้ดีไหม รีวิวสินค้าตัวนี้มีไหมนะครับ วิธีการใช้งาน การเปรียบเทียบระหว่าง สอง ยี่ห้อนะครับ หรือว่ารีวิวอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ คนอยากจะรู้อยากจะดูนะครับ ถ้าเรามีสินค้าที่เราใช้อยู่ใน YouTube เนี่ยนะครับ และเป็นรีวิวด้วยเนี่ยนะครับ work มากๆนะครับ แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยการที่เราบอกว่าถ้าสนใจเนี่ยซื้อที่ร้านนี้นะอยู่ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เราก็ปักลิงก์ Affiliate ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่คือสุดยอดเลยนะครับ และ YouTube เนี่ยมันไม่เจ๊งง่ายๆแน่นอนนะครับ เราทำวิดีโอไปเนี่ยมันก็จะมีแต่คนเนี่ยจะเข้ามาตามดูเรื่อยๆตามดูเรื่อยๆตามดูเรื่อยๆนะครับ วันดีคืนดีเนี่ยเราจะก็มีเป็นแสน sub ล้าน sub โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ มันอยู่ที่เริ่มต้นเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ทั้งหมด หก ข้อนะครับ แล้วก็เทคนิคการเริ่มต้นในการทำ Affiliate เนี่ยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีคอร์สนะครับ Affiliate Passive Income นะครับที่ผมได้ทำเอาไว้เนี่ยมาแนะนำในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ขายไม่แพงเลย แล้วก็มีสอนทำบล็อกนะครับ สอนทำ AdSense นะครับ สอนทำ Affiliate แบบยั่งยืนยังไงนะครับ คือเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนรวบรวมประสบการณ์ของผมทั้งหมดนะครับ เอามาลงในคอร์สนี้ขายในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจเนี่ยนะครับ ก็คลิกลิงก์ด้านบนนะครับ หรือว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ เข้าไปลองดู ถ้าไม่พอใจเนี่ยนะครับ ผมการันตีคืนเงินภายใน สามสิบ วัน โอเคครับ การทำ Affiliate เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ